สวัสดีครับพวกเรานักศึกษาสาขาสาธารณสุขชุมชนคณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีวันนี้จะมาสาธิตการวัดสัญญาณชีพทางการแพทย์ขอเชิญรับชมได้แล้วครับ สัญญาณชีพคือลักษณะอาการแสดงของการมีชีวิตอยู่ได้แก่อุณหภูมิของร่างกายชีพจร การหายใจและความดันโลหิตซึ่งแต่ละอย่างก็จะใช้อุปกรณ์แตกต่างกันไป อุณหภูมิของร่างกายโดยปกติแล้วอุณหภูมิของร่างกายมนุษย์ปกติจะอยู่ที่ เก้าสิบแปดจุดหก องศาฟาเรนไฮต์หรือ สามสิบเจ็ดจุดศูนย์ องศาเซลเซียส อุณหภูมิของร่างกาย จะไม่คงที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยตอนบ่ายอุณหภูมิจะสูงกว่าในตอนเช้าเล็กน้อย นอกจากนี้ ตำแหน่งของร่างกายที่ใช้วัดอุณหภูมิจะทำให้อุณหภูมิแตกต่างกันได้ เช่น ถ้าวัดอุณหภูมิทางปากจะสูงกว่าทางรักแร้ประมาณ หนึ่ง องศาเซลเซียส และการวัดทางทวารหนักจะสูงกว่าการวัดทางปาก หนึ่ง องศาเซลเซียส การวัดอุณหภูมิของร่างกายใช้เครื่องมือที่เรียกว่าเทอร์โมมิเตอร์หรือที่เรียกกันว่าปรอทวัดไข้ซึ่งมีวิธีการวัดสามทางคือวัดทางปากวัดทางรักแร้และวัดทางทวารหนัก และจะขอยกตัวอย่างการวัดทางรักแร้นะครับการวัดทางรักแร้นิยมใช้กับผู้ใหญ่ที่ไม่สามารถวัดทางปากได้ปรอทที่ใช้เป็นชนิดเดียวกับที่วัดทางปาก วิธีการวัดปรอททางรักแร้ หนึ่ง ล้างปรอทให้สะอาดและเช็ดให้แห้ง สอง แจ้งให้ผู้ที่เราจะวัดอุณหภูมิทราบเสียก่อน สาม จับปรอทด้านที่ไม่มีกระเปาะให้มั่นคงด้วยนิ้วชี้และนิ้วหัวแม่มือใช้มือ ข้างที่ถนัดยกขึ้นสลัดเบาๆให้ปรอทลงไปต่ำกว่าขีด สามสิบห้า องศาเซลเซียสหรือ เก้าสิบห้า องศาฟาเรนไฮต์การสลัดปรอทควรออกแรงเฉพาะข้อมือเท่านั้น สี่ สอดปรอท ไปใต้รักแร้โดยวางปรอทไว้ในเสื้อแล้วให้ผู้ป่วยหนีบรักแร้ทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีแล้วออกมาอ่านค่าแล้วนำปรอทไปล้างทำความสะอาดเช็ดให้แห้งและเก็บไว้ ชีพจรชีพจรคือจังหวะของการหดตัวและขยายตัวของเส้นโลหิตแดงซึ่งเกิดจากการบีบตัวของหัวใจเพื่อสูบฉีดโลหิตไปเลี้ยงร่างกายและสูบฉีดโลหิต ทำให้เส้นเลือดโลหิตแดงของร่างกายมีการหดตัวและขยายตัวเป็นจังหวะและเกิดเป็นชีพจรขึ้นจุดประสงค์ของการตรวจนับชีพจรคือเพื่อต้องการทราบลักษณะของการทำงานของหัวใจเพื่อให้รู้ลักษณะสภาพโดยทั่วไปของร่างกายในขณะนั้นการตรวจชีพจรทำได้โดยเอามือแตะ ผิวหนังบริเวณที่มีเส้นโลหิตแดงผ่าน จะรู้สึกว่าเส้นโลหิตแดงมีการขยายตัวและหดตัวสลับกัน เนื่องจากเส้นโลหิตแดงมีลักษณะยืดหยุ่นได้ จึงสามารถขยายตัวได้ บริเวณที่นิยมจับชีพจรคือบริเวณข้อมือ ตรวจนับชีพจร ให้ผู้ที่จะถูกจับชีพจรอยู่ในท่านั่งหรือนอนในท่าที่สบายที่สุด ควรให้นั่งพักก่อนนับ ห้าถึงสิบ นาที ผู้ที่นับชีพจรใช้นิ้วมือ ขวาสามนิ้วคือนิ้วชี้ นิ้วกลางและนิ้วนาง แตะบริเวณตรวจนับชีพจร นับอัตราการเต้นของชีพจรโดยนับการขยายตัวและหดตัวของเส้นโลหิตแดงเป็นหนึ่งครั้งและนับหนึ่งนาที ควรจะใช้นาฬิกาที่มีเข็มวินาที ในขณะที่นับชีพจร ผู้นับต้องสังเกตการหายใจของผู้ป่วยไปด้วย อัตราการเต้นของชีพจรปกติ ทารกแรกเกิดประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ ครั้งต่อนาที เด็กประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งต่อนาที ผู้ใหญ่ประมาณ หกสิบถึงแปดสิบ ครั้งต่อนาที ผู้สูงอายุประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ครั้งต่อนาที การหายใจ การหายใจคือการขยายตัวและหดตัวของปอด เพื่อรับออกซิเจนเข้าสู่ร่างกายและขับคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากร่างกาย เวลาปอดขยายตัวอากาศจะเข้าสู่ปอด ระยะนี้เรียกว่าการหายใจเข้า เมื่อปอดหดตัวอากาศจะถูกไล่ออกจากปอด ระยะนี้เรียกว่าการหายใจออก อัตราการหายใจของคนปกติ ทารกแรกเกิดหายใจนาทีละ สามสิบถึงหกสิบ ครั้ง ทารกหายใจนาทีละ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ครั้ง เด็กหายใจนาทีละ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ครั้ง วิธีนับอัตราการหายใจ การนับการหายใจให้ดูจากการขยายตัวของกระดูกซี่โครงและกระบังลมที่บริเวณหน้าอก สังเกตขณะที่มือยังจับชีพจรของผู้ป่วยอยู่ เพื่อไม่ให้ผู้ป่วยรู้สึกตัวและกลั้นหายใจ การนับให้นับการขยายตัวและหดตัวของทรวงอกเป็นหนึ่งครั้ง และนับในหนึ่งนาที ในขณะนับหายใจควรสังเกตจำนวนครั้งต่อนาที และความตื้นลึกของการหายใจแต่ละครั้ง ความดันโลหิต ความดันโลหิตเกิดจากการบีบตัวของหัวใจห้องล่างซ้าย ทำให้เลือดที่อยู่ในหัวใจไหลเข้าไปในเส้นเลือดกระทบกับผนังเส้นเลือด แรงดันของเลือดที่มีต่อผนังเส้นเลือดเรียกว่าความดันโลหิต จุดประสงค์ของการวัดความดันโลหิตคือ หนึ่ง เพื่อต้องการทราบวิธีการบีบตัวของหัวใจ สอง เพื่อช่วยในการวินิจฉัยโรค ค่าปกติของความดันโลหิต แรงดันสูงสุดในขณะที่หัวใจห้องล่าง หดตัว ค่าปกติของความดันโลหิต แรงดันสูงสุดในขณะที่หัวใจห้องล่างหดตัวอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิเมตรประหลอด แรงดันต่ำสุดขณะที่หัวใจห้องล่างคลายตัวอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ มิลลิเมตรประหลอด ปัจจัยที่มีผลทำให้ความดันโลหิตแตกต่างกันในแต่ละบุคคลได้แก่ หนึ่ง อายุ อายุมากขึ้นทำให้สภาพของผนังโลหิตเปลี่ยนแปลงไปได้ สอง เพศ ในอายุที่เท่ากันเพศหญิงจะมีความดันโลหิตต่ำกว่าเพศชาย สาม รูปร่าง คนที่มีรูปร่างสูงใหญ่จะมีความดันโลหิตสูงกว่าคนรูปร่างเล็ก สี่ การออกกำลังกายทำให้ความดันโลหิตสูงกว่าปกติ ห้า สภาพทางอารมณ์เช่น การตื่นเต้น การตกใจ จะทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้น หก ท่าในการวัด ถ้าวัดในขณะนอน ความดันโลหิตจะต่ำกว่าท่านั่งหรือท่ายืน เจ็ด ฤทธิ์ของยาบางชนิด พบว่าจะทำให้มีการเปลี่ยนแปลงความดันไปได้ วิธีวัดความดันโลหิต หนึ่ง จัดให้ผู้ที่จะวัดอยู่ในท่านั่งหรือท่านอนที่สบาย เหยียดแขนข้างที่จะทำการวัดอยู่ในท่าที่สบาย หงายฝ่ามือขึ้น และพับแขนเสื้อข้างนั้นขึ้นจากข้อพับประมาณ ห้า นิ้ว สอง วางเครื่องวัดความดันโลหิตให้อยู่ในระดับเดียวกับหัวใจ และให้สเกลที่จะอ่านค่าอยู่ในระดับเดียวกับสายตา ไม่ควรห่างจากสายตามากเกินไป เพราะจะทำให้การอ่านค่าผิดพลาดได้ ควรวางไว้ไม่เกิน สาม ฟุตจากสายตา คลำชีพจรตรงตำแหน่งที่เต้นแรงที่สุด และวางหูฟังลงบนตำแหน่ง นี้แล้วกดเบาๆ ก่อนใช้หูฟังควรใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์เช็ดหูฟังทั้งสองข้างเสียก่อน สี่ หมุนปิดเกลียวที่ลูกสูบยางให้แน่น แล้วบีบลมให้เข้าไปในคับจนฟังเสียงการเต้นของเส้นเลือดไม่ได้ และบีบลมเพิ่มขึ้นอีก ห้าถึงสิบ มิลลิเมตรประหลอด หรือจนเข็มบนหน้าปัดหรือประหลอดสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ของประหลอด การคลำชีพจรตรงตำแหน่งที่เต้นแรงที่สุด และวางหูฟังลงบนตำแหน่งนี้แล้วกดเบาๆ ก่อนใช้หูฟังควรใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์เช็ดหูฟังทั้งสองข้างเสียก่อน สี่ หมุนปิดเกลียวที่ลูกสูบยางให้แน่น แล้วบีบลมให้เข้าไปในคับ จนฟังเสียงเต้นของเส้นเลือดไม่ได้ แล้วบีบ ลมเพิ่มขึ้นอีก ห้าถึงสิบ มิลลิเมตรประหลอด หรือจนเข็มบนหน้าปัดหรือประหลอดสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิเมตรของประหลอด ในรายที่ผู้ป่วยเป็นความดันโลหิตสูง อาจจะบีบขึ้นสูงกว่านี้แล้วแต่กรณี ห้า คลายเกลียวของลูกสูบยางออกแล้วไล่ลมออกอย่างช้าๆ ในขณะที่ใช้หูฟังการเต้นของเส้นเลือดไปด้วย เสียงแรกที่ได้ยินตรงตำแหน่งใดก็เป็นค่าของ systolic pressure ส่วนค่าที่ได้ยินเสียงครั้งสุดท้ายก่อนที่เสียงจะหายไปเป็นค่าของ diastolic pressure หลังจากนั้นให้ไล่ลมออกให้หมด โดยให้ระดับประหลอดหรือเข็มอยู่ในตำแหน่งของเลขศูนย์ หก ถ้าหากฟังครั้งแรก ไม่ชัดเจนหรือไม่ได้ยินต้องไล่ลมออก ให้ระดับประหลอดหรือเข็มอยู่ในตำแหน่งเลขศูนย์แล้วบีบลมเข้าไปใหม่เริ่มฟังใหม่ทำเช่นนี้จนจะได้ค่าวัดความดันโลหิตทั้งสองค่า เจ็ด แก้คับออกจากแขนผู้ป่วยแล้วบีบลมออกจากคับให้หมด พับเก็บให้เรียบร้อยเข้าที่ ถ้าคับเปื้อนให้ถอดซักได้